สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ เราอยู่กับ Nissan Juke นะครับ วันนี้มาติดกันที่เมกะบางนานะครับ นี่ครับใช้งาน Apple CarPlay ได้อย่างสวยงามนะครับ เล่นแอปต่างๆในโทรศัพท์ของเรานะครับ ครับผมยังใช้งาน control พวงมาลัยได้นะครับเนี่ย เลื่อนเพลงเลือกเพลงปรับเสียงได้ครับ ใช้งานกล้องหลังเดิมรถได้ปกตินะครับ อันนี้กล้องถอยหลังเดิมนะครับ ไม่ได้เปลี่ยนนะครับ ต่อเข้าจอนะครับต่อความคมชัดเท่าเดิมนะครับ ทุกอย่างเหมือนเดิมนะครับ แอร์เหมือนเดิมรูปเครื่องไม่โชว์นะครับปลั๊กไฟตรงรุ่นติดตั้งประมาณ สิบกว่านาทีก็เสร็จแล้วนะครับ ถ้าจะเล่นเนี่ยก็ต้องออกจาก Apple CarPlay นะครับ Apple CarPlay มันจะปิด Wi-Fi แล้วเราก็เปิด Wi-Fi มันก็จะไปเกาะ Wi-Fi ตัวที่เรา ตั้งอ่าต่อไว้ อ่าบอลนะครับพอมีบอลมันก็ต่อแล้ว auto ก็เล่นเน็ตได้ อ่าเนี่ยก็เล่น YouTube Premium ให้นะครับ มี YouTube สองตัวครับ ตัวหนึ่งปกติตัวหนึ่ง Premium ครับ ยังไม่ได้อัปเดต Play Store นะครับ อาจจะเครื่องหน่วงๆหน่อยนะครับ แต่ก็ยังใช้ได้ปกตินะครับ ตัวนี้เป็น แรม สี่ หกสิบสี่ นะครับ ซี พี ยู สองจุดหก กิกะเฮิรตซ์นะครับ ถ้าเครื่องค้างเครื่องมีปัญหาก็ล้าง cache ได้นะครับ เอา เอาใหม่ล้าง cache ตรงนี้นะครับ สี่เหลี่ยมนี้นะครับ ล้างออกให้หมดนะครับ พอดีเมื่อกี้เพิ่งตั้งค่าเสร็จครับ ยังไม่ได้อัปเดตซอฟต์แวร์นะครับ ต้องเข้าลงชื่อเข้าใช้ Play Store แล้วอัปเดตก่อนนะครับ ล้าง cache ก็ตรงนั้นครับ เครื่องค้างเครื่องมีปัญหากด reset ตรงนี้นะครับ นี่ครับเหมือนเดิมครับไม่ต้องกลัวครับ ไม่พังครับ เล่นไปครับสี่ห้าปีก็ไม่พัง
Baby bus.
YouTube ไม่มีโฆษณานะครับ
ตอนอย่าเล่นบนที่นั่งคนขับ
นี่ครับ เล่นได้เลยครับสบายเลยครับ ดูการ์ตูนนะครับ ไม่มีสะดุดนะครับ กลางคืนแยงตาก็ปิดหน้าจอได้นะครับ ปิดตรงนี้นะครับ แต่อีกทีหนึ่งก็ติดนะครับ
นี่ต้องโดน
อย่างอย่างที่บอกครับเครื่องค้างเครื่องมีปัญหา reset ตรงนี้นะครับ หรือกดล้าง cache ทิ้งได้เลยนะครับ อ่า แล้วก็โหลดใหม่นะครับ สามารถเล่นได้สามจอนะครับรุ่นนี้
เธอไม่ควรติดของแบบนี้
ไม่มีสะดุดนะครับ เปลี่ยนได้นะเดี๋ยวเปลี่ยนให้ดูนะครับไวไม่ไวเนี่ย นี่ครับแรมสี่หกสิบสี่นะครับ ซี พี ยู สองจุดหก นะครับ
Baby bus.
ราคาไม่แพงนะครับ สนใจติดต่อร้านเราได้เลยนะครับ สวัสดีครับ